จดหมายเหตุกรุงศรี อุทัยธานีมีพิกัดดูดอกไม้เมืองหนาวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ นั่นคือที่ดอยแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ ช่วงรอยต่อของภาคกลางตอนบนและภาคเหนือตอนล่าง อากาศจึงเย็นสบายตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในหน้าหนาว ถึงกับมีสโลแกนว่า แก่นมะกรูดหนาวสุดกลางสยามครับ ไฮไลท์ของแก่นมะกรูด คือสวนพฤกษชาติที่มีไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวนานาพันธุ์จัดเต็มเป็นสวนสวยสีสันตระการตา ไว้ให้เช็คอินกันเพลินๆ ฟินกับการชมดอกไม้แล้ว ยังมีตลาดชุมชนให้เราได้สัมผัสวิถีชีวิตกะเหรี่ยงโป บ้านแก่นมะกรูด และเลือกซื้อสินค้าพื้นเมือง พืชผลการเกษตร ติดไม้ติดมือกลับบ้าน ไปเที่ยวถ้ำกันต่อครับ ในตอนหน้า กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย